เริ่มใส่ปุ๋ยแล้ว
ไปเอาไป ไปมากวนน่ะ ไป
สีมีด ผสมค่ะ ปุ๋ยเคมีกับชีวภาพผสมกัน เพื่อปรับปรุงพื้นดินไปด้วย เคมี ปุ๋ยยูเรีย
สูนให้เข้ากันแล้วก็ผสมหมดเลยเหรอ การถอกมัน
เดี๋ยวก่อน ทีละ ก่อน ก่อน
สูนมาทั้งทีก่อน
เอ๊ะ แม่ญิงมันตึงเก่งเนาะ ฮะ ต้องยอมไหมเนาะ แม่ญิงตึงเก่งเนาะ <laughs> เอ๊ะ ปุ๊กลุก นี่ปุ๊กลุกจ้ะ ปุ๊กลุก นี่ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก จ้า อันนี้ลงปุ๋ยแล้วนะคะ ขอเจ้าที่เนอะ ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ขอฝนลงงามๆ สักห่านะเจ้า เจ้าตี้เจ้าแดนเจ้าตาง สาธุ